สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมวิดีโอนะคะ วานกดอ่า ไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
อ่าในนามผู้ดูแล อ่าคอกม้านายเพชรบูรณ์ฟาร์มครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งอ่าเป็นสถานที่ขี่ม้า
อือฮึ
แห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
อ่าอีกประเด็นคืออีกอย่างนึงคืออ่า อ่าเราเปิดตรงนี้อ่า ของอ่าคุณบอยนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นสถานที่ของคุณบอยเอง
อือฮึ
อ่าแล้วให้ผมมาดูแลนะครับเพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ต้อนรับอ่า บุตรหลานของท่าน อ่าที่ชอบการขี่ม้า
อือฮึ
ตรงนี้เราจะเปิดขี่ม้า ทุกวันนะครับ ทุกวันเรามีม้าอยู่ประมาณ สามสี่ตัวนะครับที่ที่เอาไว้
ค่ะ
รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่าบุตรหลานของท่าน ที่ชอบการขี่ม้าขั้นพื้นฐานนะครับ
เป็นคนฝึกเองเลยไหมคะ
เป็นคนฝึกเองเป็นคนดูแลเองนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้น ลูกๆหลานๆนะครับหรือว่าเยาวชนที่ชอบการขี่ม้าอยากจะมาเรียนขี่ม้าขั้นพื้นฐาน หรือ
คอร์สในการฝึกนี่ในการที่จะเรียนนี่กำหนดตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนหรืออะไรอย่างนี้คะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อ่าอ่า นักกีฬาหรือว่าตัวเยาวชนหรือตัวเด็กเองที่ที่สมัครใจอย่างเป็นชั่วโมง แล้วก็ชั่วโมงละ
อืม ค่ะ
อ่าชั่วโมง
ยังไงก็ติดต่อที่ร้านนายได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ฮะเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นคอร์ส อ่าพอเสร็จแล้วอ่าถ้าเกิดว่านักกีฬาหรือว่าตัวนักกีฬาเองอ่าสามารถคุมหรือขี่ม้าได้
โอ้อันนี้ไม่ได้คุยกับบอสค่ะว่าถ้าดูวิดีโอยายหยองแล้วมีส่วนลดอะไรหรือเปล่านะคะ <laughs> เวลามาเรียนอันนี้เดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้านก่อนนะคะ
อ๋อ ตรง <laughs> อ่าตรงตรงนั้นตรงตรงนั้นอยู่ที่บอสครับ
<laughs> อยู่ที่บอสเนาะ
<laughs> อ่า อ่าเราจะมีขี่ม้าเทียวนะครับขี่ม้าเทียวหมายถึงว่าอ่าถ้า
อ่า ขี่ม้าเทียว
อ่าตัวนักกีฬาเองหรือว่าตัว เด็กๆที่มาขี่แล้วสามารถบังคับม้าได้
อ๋อ
เราก็จะพา อ่าขี่ม้าอ้อมไปทางโครงการ เราออกไปทางร้านกาแฟ
อ๋อ อ๋อเที่ยวไปตาม
ครับ
นะนะสถานที่อ่าอายุอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาเรียนได้ไหมคะเนี่ย
ครับ อ๋อจริงๆแล้วสามารถเรียนได้ครับอ่าอ้ย่างอย่างอ่า
โอ ค่ะ อันนี้เป็นฝันยายหยองเลยนะคะอยากขี่ม้ามากเลยค่ะ
<laughs> ครับอ่าเรารับสอนตั้งแต่เด็กตั้งแต่อ่าสามารถบังคับม้าได้แล้วก็สามารถที่ว่า
ค่ะ
อ่าจะดูแลตัวเองได้แล้วผมก็ กับทีมงานก็สามารถที่จะ
โอเคค่ะยังไงเราฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ
นี่ด้วย ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ